รีวิวตู้กดน้ำที่กดน้ำยากที่สุดในญี่ปุ่น สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญเป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ และนี่ก็คือหน้าตาของเจ้าตู้กดน้ำที่กดยากที่สุดในญี่ปุ่นค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนจัดอันดับเองเนี่ยแหละ เรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อหลายวันก่อน ตอนที่เรากำลังเดินกลับบ้าน เราเจอบ้านหลังหนึ่งที่เขาไม่มีใครอยู่แล้ว แล้วก็ด้านหน้าบ้านจะมีตู้กดน้ำแบบนี้ แล้วพอไม่มีใครอยู่แล้วก็เลยไม่มีใครเคหิมะค่ะ เจ้าตู้กดน้ำก็เลยจมอยู่ใต้หิมะ หายไปเกือบครึ่งเลย แล้วรูปนั้นคนไลค์เยอะมากๆ แถมยังมีคนคอมเมนต์ด้วย เราก็เลยคิดว่าจะไปลองกดดู แต่ก่อนจะไปกดเนี่ย ขอส่องดูก่อนนะ ว่าตู้มันยังทำงานได้ไหม ตอนเราไปหิมะมันสูงมากๆ สูงกว่าตอนที่เราถ่ายรูปมาลงเพจตอนแรกอีก ตอนนั้นก็เลยโคตรลุ้นอะว่าเครื่องมันยังทำงานได้ไหม ปรากฏว่ามีไฟกระพริบค่ะ แปลว่ามันยังทำงานอยู่ แต่ปัญหาของเรายังไม่หมด เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมีหิมะกองอยู่ก้อนโตเลย สูงประมาณเท่าไหล่หรือว่าคอเราเลยแหละ คนนี้ก็คือพี่นุชนะคะ นักท่องเที่ยวไทยที่จะมา challenge กดน้ำกับเรา การกดตู้กดน้ำจากตู้นี้เนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่น เพราะว่าขั้นตอนแรกคือเราจะต้องเคลียร์ทางเข้าไปให้ได้ก่อน แล้วก็อย่างที่เห็นเลยหิมะมันสูงมากๆ แต่ว่าโชคดีที่หิมะนุ่มก็เลยโกยออกง่าย แต่ก็อย่างที่เห็นค่อยๆใช้มือโกยแบบนี้ กว่าจะเสร็จก็คงเป็นชั่วโมง เราเลยลองหาทางอื่นดูว่ามันมีทางเข้าทางอื่นได้ไหม เพราะว่าเห็นด้านหลังเหมือนจะมีหิมะน้อย คิดไปเองว่าเขาอาจจะทำทางเล็กๆเอาไว้ให้คนมากดน้ำ และนี่ก็คือหน้าตาของทางที่เราคิดว่าหิมะน้อยค่ะ จริงๆแล้วมันไม่น้อยเลย มันก็เยอะเหมือนกันนั่นแหละ เข้าไม่ได้เลยด้วย แต่ในข่าวร้ายก็ยังมีข่าวดี เพราะว่าช่องสำหรับหยอดเหรียญแล้วก็ช่องเอาน้ำออกมา มันไม่มีหิมะบังอยู่ แสดงว่าเรากดน้ำได้ มาค่ะ ความหวังของเรามาแล้ว กลับไปกดน้ำกันต่อดีกว่า พอเราเดินกลับมาก็เห็นว่าพี่นุชกำลังช่วยขุดอยู่ แต่ดูท่าทางแล้วหิมะมันไม่ลดลงง่ายๆแน่ ไหนๆขุดไปก็ไม่มีประโยชน์แล้ว โดดข้ามมันไปเลยดีกว่า จะเรียกว่าโดดข้ามก็ไม่ใช่ เพราะเราก็โดดไม่พ้นเหมือนกัน หิมะมันสูงแล้วก็หนามากจริงๆ นี่ขนาดขึ้นมาข้างบนแล้วนะ ยังต้องแหวกต่อไปอีก ตอนนี้เราเริ่มเข้ามาถึงตัวตู้กดน้ำได้แล้วค่ะ
ถ้าเกิดว่าไอ้ก้อนเนี้ยมันตกใส่หัวหนูอะ ฝากบอกคุณยายว่า 助けてください <laughs> แปลว่าช่วยด้วย
ที่ต้องพูดฝากฝังทิ้งท้ายเอาไว้ก็เพราะว่าก้อนหิมะที่อยู่บนตู้อะมันใหญ่มากๆ เราก็เลยกลัวว่าตอนกดอยู่มันจะตกลงมานะคะ
อันนี้คือช่องใส่เงิน ส่วนอันนี้คือช่องเงินทอนนะคะ เงินทอน ทอนไม่ได้ เพราะฉะนั้นจ่ายเงินให้พอดี น้ำที่เราอยากจะกดคือน้ำเปล่าค่ะ 110 เยน
ตรงช่องที่หยิบเงินทอนมันโดนหิมะทับไปแล้ว เราก็เลยต้องเตรียมเงินให้พอดีค่ะ เราจะหยอดน้ำทั้งหมด 110 เยน ก็เตรียมเอามาเป็นเหรียญ 100 เยน แล้วก็เหรียญ 10 เยน พอเราหยอดเหรียญ 100 เยนลงไปแล้ว ตัวเลขก็จะขึ้นตรงนี้ แล้วก็หยอดเพิ่มลงไปอีก 10 เยน มันก็เลยมีไฟมาขึ้นตรงนี้ ว่าเราสามารถซื้อน้ำขวดนี้ได้ พอกดปุ๊บก็มีขวดน้ำตกลงมา และหลังจากนี้แหละคือสิ่งที่ทำให้ตู้กดน้ำที่นี่ไม่เหมือนใคร เพราะว่ามันเปิดเอาขวดน้ำออกมาไม่ได้ ดูสิ เปิดออกมาก็ติดหิมะแบบนี้ พอมาถึงตรงนี้เราก็เริ่มแสบมือแล้วค่ะ เพราะว่าหลังมือเราอะไปขูดกับหิมะ เราเลยต้องใช้มือโกยเอาหิมะออกก่อน แต่ดึงแล้วฝามันก็ยังติดอยู่ ตอนนั้นคือแบบโอ๊ยวุ่นวายมาก มือก็เย็น กลัวหิมะข้างบนตกลงมาทับหัวอีก ถือเป็นนาทีชีวิตสุดๆ และในที่สุดเราก็เปิดฝาเพื่อเอาน้ำออกมาได้ นี่ไง เรียบร้อยแล้ว กว่าจะได้น้ำขวดนึงเนี่ยเล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ลงทุนขนาดนี้เลยขอถ่ายรูปกับขวดน้ำซะหน่อย และนี่ก็คือสภาพเราหลังจากที่กดน้ำเสร็จ คือเปียกไปหมดทั้งตัว แถมหิมะยังติดเต็มเสื้อผ้าด้วย ด้านหน้ายังขนาดนี้ ด้านหลังนี่ไม่ต้องพูดถึง ถือเป็นการกดน้ำที่ภูมิใจที่สุดตั้งแต่เกิดมาเลยนะเนี่ย ไหนๆเราก็มากันสองคน จะให้กดคนเดียวก็กระไรอยู่ เลยให้พี่นุชไปลองด้วยเลยค่ะ แต่เราทำทางไว้ให้แล้ว พี่นุชก็เลยเข้าไปง่ายหน่อย ระหว่างที่รอเราก็แอบใจเต้นตุ้มๆต่อมๆค่ะ ว่าไอ้ก้อนที่อยู่ข้างบนน่ะมันจะตกลงมาใส่พี่นุชไหม
ได้แล้ว
และแล้วภารกิจก็สำเร็จได้ด้วยดี โดยที่ไม่มีใครเป็นอะไร ก็ถือว่าโชคดีนะคะ ที่เจ้าหิมะก้อนนั้นมันยังอดทนเกาะอยู่ มาลองชิมน้ำที่เรากดกันมาดีกว่า
อร่อยกว่าที่อื่นใช่ไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ ได้มาอย่างยากลำบาก โอเค
ใช่เลยค่ะ น้ำขวดนี้มันอร่อยกว่าที่อื่นมากๆ เพราะกว่าเราจะกดกันมาได้เนี่ย ใช้เวลาไปประมาณ 20 นาทีเลย ไอ้เม็ดขาวๆที่ติดอยู่ที่จมูกเราเมื่อกี้ไม่ใช่ขี้มูกเรานะคะ มันเป็นหิมะ บอกเฉยๆนะไม่ได้ร้อนตัว ใครสนใจจะมากดน้ำที่ตู้กดน้ำนี้สามารถมาได้ที่เมืองชิปูเบสึนะคะ สามารถนั่งรถไฟมาลงที่สถานีชิปูเบสึได้เลย เดินออกมาจากตัวสถานีประมาณ 2-3 นาทีก็ถึงตู้กดน้ำนี้แล้วค่ะ แวะมาเที่ยวฮอกไกโดกันเยอะๆนะ วันนี้ไปแล้ว